จังหวัดตราด อปท.ร่วมอบต.เกาะหมากลงนามปฏิญญาเกาะหมากลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน ด้านท้องถิ่นผู้ประกอบการเกาะหมากพร้อมร่วมมือมั่นใจหนึ่งปีลดการใช้พลังงานหันใช้พลังงานทดแทน และรายงานพิเศษพิธีสมโภชเรือช้างรักทะเลตราด ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทัพทิมทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัยสังคมไทยเป็นสุขโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึงหก สนับสนุนข่าวโดยร้านศรีสุภาเภสัชโดยเภสัชกรปริญญาร้านยามาตรฐานสากลบริการด้วยใจตรงข้ามธนาคารทหารไทยติดกับศรีสวัสดิ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันนะครับในวันพุธที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับผมธงชัยมีทัพทิมครับข่าวแรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่อปท.ร่วมกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลเกาะหมากนะครับจัดพิธีลงนามในปฏิญญาเกาะหมากในการลดคาร์บอนในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวครับเราไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้รวมทั้งข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับที่บริเวณท่าเรืออ่าวนิดตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดวันนี้นายดำรงแสงทวีเลิศรองผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออปท.นางสาวเบญจวรรณอามเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดร่วมเป็นประธานเปิดโครงการการลงนามปฏิญญาเกาะหมากโดยมีนายจักรพัฒน์ตเวทิกุลอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากนายสิทธิวงศ์จันทสูตรกำนันตำบลเกาะหมากผู้ประกอบการและประชาชนชาวเกาะหมากร่วมนายจักรพัฒน์กล่าวรายงานว่าเมื่อความเจริญเติบโตของการท่องเที่ยวมายังตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากจึงหาทางที่จะแก้ไข และได้พบกับอปท.ที่มีนโยบายในเรื่องนี้อยู่แล้วจึงร่วมกันทำโครงการลดการใช้คาร์บอนในตำบลเกาะหมากพร้อมจัดงานขึ้นเพื่อกระตุ้นเตือนผู้ประกอบการในตำบลเกาะหมากเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นจึงได้ร่วมมือกับอปท.ในการดำเนินการแก้ไขซึ่งเป็นที่มาของโครงการในวันนี้ ขณะที่นายดำรงระบุว่าอปท.ได้มีนโยบายและเป้าหมายการดำเนินภารกิจในการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอนตลอดจนการส่งเสริมนโยบายแบบโคคินซันโดยสร้างความยั่งยืนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้เกิดความสมดุลการท่องเที่ยวในสามมิติได้แก่ด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมสิ่งที่อปท.ให้ความสำคัญคือการพัฒนาคนเพราะคือผู้ที่ต้องดำเนินการในทุกเรื่อง เชิญชวนให้เลิกระบบ Volume for Money คือเน้นแต่เรื่องรายรับดังนั้นต้องให้มีการรับฟังกันมากขึ้นพื้นที่ชุมชนต้องคำนึงถึงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ความเป็นตัวตนของตนเองซึ่งเป็นสินค้าชิ้นเอกของการท่องเที่ยวโดยพยายามรักษาความเป็นไทยวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมและสิ่งดีงามในชุมชนไว้จากนั้นมีกิจกรรมเสวนาเรื่องทำไมต้องโลคาร์บอนมีผู้ว่าราชการจังหวัดตราดผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนายจักรพัฒน์ตเวทิกุลนายสุทธิวงศ์จันทสูตรร่วมและมีดร.อุดมหงชาติกุลและดร.จุฑามาศวิลาสิงห์นักวิจัยจาก เอ แบค เป็นผู้ดำเนินรายการโดยผู้เข้าร่วมเสวนาต่างระบุไปในทิศทางเดียวกันว่าการโลคาร์บอนจะเป็นจุดขายทางการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของเกาะหมากและจะไม่ทำลายวิถีชุมชนวิถีชีวิตของชาวบ้านแต่กลับเป็นการส่งเสริมด้วยซ้ำจบแล้วผู้เข้าร่วมงานสถานประกอบการสี่แห่งบนเกาะหมากร่วมลงนามในปฏิญญาเกาะหมากโดยการนำแผ่นแม่เหล็กติดโลโก้ของสถานประกอบการมาติดที่แผนที่เกาะหมากที่เป็นอันเสร็จพิธีในวันนี้ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดยังเดินชมนิทรรศการของภาคเอกชนและชาวบ้านเช่นการรีไซเคิลขยะเป็นพลังงานการชมกิจกรรมพลังงานแสงอาทิตย์รวมทั้งซุ้มอาหารพื้นบ้านโดยเฉพาะการใช้กะลามะพร้าวมาแทนจานข้าวและใช้ก้านกระไคร้มาเป็นหลอดดูดน้ำซึ่งทุกคนร่วมรับประทานอาหารกลางวันโดยใช้จานกะลามะพร้าวและอาหารของชุมชนอย่างไม่เคอะเขิน ด้านผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่เกาะหมากนะครับเห็นด้วยในการส่งเสริมให้เกาะหมากเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โดยการลดคาร์บอนในแหล่งท่องเที่ยว นายสุทธิวงศ์จันทสูตรกำนันตำบลเกาะหมากกล่าวว่าเห็นด้วยกับโครงการนี้เพราะเป็นการส่งเสริมให้เกาะหมากมีจุดขายทางการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกทั้งการทำโครงการนี้ชาวเกาะหมากก็ทำมาแล้วตั้งแต่ในอดีตแต่ชาวบ้านไม่ทราบเท่านั้นเอง
รมชาติก็คนคนในท้องที่เนี่ยที่ได้คุยคุยกันหลายรอบหลายครั้งแล้วเนี่ยนะก็ก็ต้องการ ที่จะค่อยๆพัฒนา นะฮะเพื่อไม่ให้ไม่ให้สภาพแวดล้อมอะไรเนี่ยที่มันมันเสียนะ ผมคิดว่าในสภาพพื้นที่ที่เกาะหมากก็ไม่เหมือนเกาะช้างอย่างที่เรียน ไว้ตั้งแต่ต้นว่าคือมันไม่มีที่แปลงเล็กเพราะฉะนั้นมันใครจะมาซื้อมาเจาะเล็กๆเขาไม่ขาย เพราะฉะนั้นมันก็เลยบังคับไปในตัวว่า ว่าเราก็ต้องค่อยๆคิด
นายสิทธิวงศ์กล่าวอีกว่าสิ่งที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จอยู่ที่ความร่วมมือของประชาชนและท้องถิ่นที่กำลังจะมีการเลือกตั้งในเร็วๆนี้ซึ่งหากโครงการนี้สำเร็จจะเกิดประโยชน์มาก
รับได้ครับผมว่าผมว่ารับได้แต่ถ้า ถ้าในความคิดผมเนี่ย ผม เคยเคยประชุมร่วมกับทางอบต ว่าว่าอบตเนี่ย คือคนไทยเนี่ยในความคิดผมที่ที่เป็นรูปธรรมนะ ปลูกจิตสำนึกเนี่ยยาก ทางอบตจะต้องลงลงมาหนักกว่านี้ จะต้องอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนี่ยจะให้เขาใช้ท่านต้องปล่อยเขาครึ่ง ประมาณว่าครึ่งหนึ่งแล้วนอกนั้นก็เป็นทอง
ครับผม
อย่างนั้นก็เขาก็ร่วมด้วย
อือฮึ
นะ
ถ้ามองในแง่ของการปกครองท้องถิ่นหรือปกครองส่วนชุมชนพลังงานของนะ
มีส่วน ครับมีส่วนฮะมีส่วนถ้าเรา ขณะณขณะนี้และท่านผู้ว่าได้ลงมาให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นรูปธรรมผมว่า กระตุ้นได้พอสมควรครับ
ส่วนนายจักรพัฒน์กล่าวว่าจุดเริ่มต้นของโครงการนี้จะเห็นจากปัญหาของเกาะหมากโดยเฉพาะปัญหาขยะที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นจนส่งผลกระทบแล้วซึ่งอบต.เกาะหมากก็มีศักยภาพน้อยเพราะงบประมาณมีไม่มากแต่เมื่ออปท.เข้ามาสนับสนุนและร่วมกับ จี ไอ แซด ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จได้ในวันนี้
ความคิดอันนี้นะมาเป็นเวลาประมาณสามปีแล้วนะครับโดยการสนับสนุนจากอบต.ที่มาช่วย ในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการ ให้ความรู้ ในเรื่องของโลคาร์บอนแล้วก็ หลังจากที่ได้ คุยกันพอสมควรแล้วเนี่ย โครงการนี้เริ่มจะเป็นจะไปได้ยาว ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เลยบนเกาะก็พร้อมใจกันที่จะทำปฏิญญาในวันนี้นะครับว่า เราก็คงจะต้องรักษาสภาพของสิ่งแวดล้อมให้ให้อยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ ถึงแม้ว่า อบต.จะเปลี่ยนผู้บริหารได้ไงเนี่ย กิจกรรมหรือโครงการนี้ก็คงจะ อยู่ตลอดไป
และช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษพิธีสมโภชเรือหลวงช้างรักทะเลตราดและพิธีทำบุญครับ
เอ้ยเมาแล้วครับไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เอาใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ หก เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้าถึงหก
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
และช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษพิธีสมโภชเรือหลวงช้างรักทะเลตราดและพิธีทำบุญครับ ภายหลังโครงการเรือหลวงช้างรักทะเลตราดเกิดความล่าช้าจากปัญหาทางเทคนิคต่างๆทำให้การวางเรือช้างลงใต้ทะเลตราดเพื่อใช้เป็นแหล่งดำน้ำแห่งใหม่ของเกาะช้างยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย เพื่อประโยชน์ในการเป็นบ้านป่าและสัตว์น้ำนานาชนิดรวมทั้งเป็นแหล่งดำน้ำแห่งใหม่นับเป็นภารกิจด้านการอนุรักษ์ของเรือหลวงช้างและยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในท้องถิ่นอีกด้วยแต่งานที่ผู้รับผิดชอบทุกภาคส่วนจะได้ดำเนินการต่อไปนี้คือการจัดพิธีบวงสรวงการทำบุญเรือหลวงช้างที่บริเวณสวนหลวงบ้านด่านใหม่ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้เกี่ยวข้องในโครงการนี้ทุกคนโดยพิธีบวงสรวงและทำบุญจะทำพิธีทั้งพิธีพราหมณ์และพิธีพุทธในวันเดียวกันจะมีการจัดแสดงนิทรรศการเรือหลวงช้างตลอดทั้งวันและมีการแสดงดนตรีวงดุริยางค์ทหารเรือชุดใหญ่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและการพยากรณ์อากาศครับ
เก็บบันทึกความน่ารักของลูกน้อยทุกช่วงวัย ที่คิดกลับกลับวัยซน เราเน้นความเป็นธรรมชาติของเด็กด้วยบรรยากาศห้องแอร์เย็นสบาย และเป็นกันเองให้คุณได้ภาพสดสวยของลูกน้อย อย่างมืออาชีพ พิเศษสำหรับโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ ถ่ายฟรี พร้อมรับรูปขนาดจัมโบ้ ห้าคูณเจ็ด นิ้ว ฟรีทันทีหนึ่งใบ โทรจองคิววันนี้ที่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ กกต.ตราดนะครับประชุมสรุปผลการรับสมัครผู้สนใจนะครับที่ลงสมัครนายกและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลชำลากและองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากครับ ที่ห้องประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดนายประทีปจงสืบธรรมประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมมีคณะกรรมการการเลือกตั้งสี่คนเข้าร่วมประชุมรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของกกต.ตราดนายสรุชาพงษ์พัฒรานนท์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดเป็นผู้ชี้แจงถึงผลการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากลุ่มเขตเลือกตั้งที่สามกรณีแทนตำแหน่งที่ว่างเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนซึ่งการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตและเที่ยงธรรมไม่มีเรื่องคัดค้านนอกจากนี้ยังมีวาระที่คณะผู้เข้าร่วมประชุมจะต้องร่วมกันพิจารณาวาระที่สำคัญที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยและที่ประชุมยังได้สรุปผลการรับสมัครรับเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากและเทศบาลตำบลชำลากซึ่งปรากฏว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากมีผู้สมัครนายกจำนวนสองคนและสมาชิกสภาองค์การบริหารเขตหนึ่งมีผู้สมัครห้าคนและเขตที่สองมีจำนวนหกคนส่วนเทศบาลตำบลชำรากมีผู้สมัครนายกสองคนสมาชิกสภาเขตหนึ่งมีจำนวนเก้าคนและเขตสองจำนวนเก้าคน ขนส่งจังหวัดตราดนะครับแนะประชาชนวิธีสังเกตก่อนเลือกใช้บริการรถตู้โดยสารที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ นางแสงจันทร์จวบความสุขขนส่งจังหวัดตราดเปิดเผยว่าปัจจุบันในจังหวัดตราดยังพบรถตู้โดยสารผิดกฎหมายวิ่งรับส่งผู้โดยสารอยู่บ้างเพราะประชาชนนิยมใช้บริการเนื่องจากได้รับความสะดวกและรวดเร็วแต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบว่ารถตู้ที่ตนใช้บริการอยู่นั้นผิดกฎหมายรวมทั้งไม่ทราบว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุจะไม่ได้รับความคุ้มครองแต่อย่างใดทางนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดดำเนินการออกตรวจจับปราบปรามร่วมกับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดตราดทุกสัปดาห์รวมทั้งประสานกับผู้ตรวจการขนส่งในส่วนกลางในการตรวจจับที่ต้นทางในกรุงเทพมหานครมาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดอยากแนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับรถตู้โดยสารถูกต้องตามกฎหมายที่ประชาชนควรทราบคือรถตู้โดยสารประจำทางที่ถูกต้องตามกฎหมายต้องเป็นรถตู้ที่ปิดแผ่นป้ายทะเบียนสีเหลืองตัวอักษรและตัวเลขสีดำขึ้นต้นด้วยเลขสิบซึ่งรถตู้ถูกต้องตามกฎหมายกรมการขนส่งทางบกจะควบคุมมาตรฐานรถคือต้องเป็นรถใหม่หรือรถที่ใช้งานมาแล้วไม่เกินสองปีและมีอายุการใช้งานไม่เกินสิบปีครบสิบปีต้องเปลี่ยนรถใหม่ต้องตรวจสภาพรถปีละสองครั้งมีการพัฒนาคุณภาพความปลอดภัยโดยใช้ระบบการควบคุมเดินรถด้วยระบบ จี พี เอส และระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี คือระบบตรวจจับความเร็วโดยใช้คลื่นวิทยุซึ่งขณะนี้กรมการขนส่งทางบกบังคับให้รถตู้โดยสารในกรุงเทพและรถตู้ที่วิ่งในจังหวัดที่มีระยะทางไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรทุกคันต้องติด ที เอ จี อาร์ เอฟ ไอ ดี มีการกำหนดให้รถตู้โดยสารที่ผลิตประกอบหรือนำเข้าตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาต้องติดตั้งเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งกรมการขนส่งทางบกจัดอบรมพนักงานขับรถให้ปฏิบัติตามกฎจราจรมีความรู้เรื่องการขับขี่ปลอดภัยมีจิตสำนึกในการให้บริการและปฏิบัติตามระเบียบต่างๆที่ทางราชการกำหนดอย่างต่อเนื่องทุกปีหากมีการกระทำผิดเกี่ยวกับการให้บริการผู้โดยสารสามารถโทรศัพท์ร้องเรียนได้ที่หมายเลขหนึ่งห้าแปดสี่ทุกจังหวัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยต้องแจ้งรายละเอียดเส้นทางวิ่งเวลาหมายเลขทะเบียนรถ เพื่อให้สามารถบันทึกข้อมูลที่เรียกผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนที่ใช้บริการรถตู้สาธารณะสังเกตและเลือกใช้บริการรถตู้โดยสารที่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อประโยชน์และความปลอดภัยของผู้โดยสาร
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์
ท้ายข่าววันนี้นะครับเราไปชมภาพกิจกรรมลงนามลดคาร์บอนในแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะหมากซึ่งอปท.ร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่จัดขึ้นครับวันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ เฟซบุ๊ก ตราดทีวีวันนี้ผมธงชัยมีทัพทีมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ